How about the game? What happened? Yeah, the, the game, you know, you, we start, we, we start, you know, good, you know. The team have concentration. no Mati. Missa For example, we we control the game. We have many many situations long ball. They play have concentration. Ah, ah, long ball de a partir do lado do atacante. And you we know already. You prepare already yourself. You have made some mistake passing, but this is. เราเตรียมของเรามาแล้วโอเคอยู่ครับแต่ว่าอ่ามันเป็นการผิดพลาดนิดหน่อยเกี่ยวกับพาสซิ่งการส่งบอลการรับบอลอะไรอย่างนี้ก็คือนี่คือส่วนหนึ่งของเกมฟุตบอล No I thought no w because the, you have prepared already about long ball everything you know เราเตรียมการมันเรียบร้อยป้องกันเรียบร้อยแล้ว We know but today it's i m t a t to say on a g a i n on bad day but on bad day positive because the player reaction you know? you no semi เขาบอกว่ามันจะเป็นวันที่ไม่ดีสำหรับเราครับแต่ว่านักเตะเราตอบสนองมาได้ดีไฟติ้งสู้กันได้ดีช่วยกันได้ดีเพื่อจะเอาสาแต้มกลับไปครับเดลมนวั้นอีกครั้งครับที่กลับไปแล้วก็เราไปแก้ไขแล้วกลับมาในหนทางที่ดีต่อไปในเกมหน้าครับพอหน่อยค่อนข้างสน Uh, can you talk about our performance It's swing up and down? No, That's a reason, no? That's a reason. And when we, we make five games, very good games, no? And not after you lose, you back again the, the, the win. the and And today, example, no? We team, you know, maybe same performance, but we try. บอกว่าเขาบอกว่าวันนี้ครับก็เป็นทีมที่แบบอาจจะใกล้เคียงกันพ e ร์ฟอร์แมคุณภาพใกล้เคียงกันแต่ว่านักเตะของเราทุกคนพยายามด้เต็มที่ที่สุด I m v e e r y p e t e a r t i n i o ทอ t เขาบอกว่าผู้เล่นของเราเนี่ยพยายามสู้พยายามไฟเพื่อจะได้ผลที่ดีครับแต่วันนี้มันยากครับ You have need this มี mistake ันนี้ดี correct mistake ในสัปดาห์นี้ for c o m i n next Friday play home วันนี้ d ้อ take three point. 3 point เพื่อกลับมาเล่นในบ้านวันศุกร์นี้แล้วก็สแต้มควาสารแต้มครับผมพูดถกการแพ้ระดูสำหรับตหถือว่าปหรือเปล่าครับชอชอกับผมอ่าช็อ with the result today นะ no? Yeah, we, think like, we think like this you know, because we come with big expectation for track three points. No? You prepare very well in the week, you know, <laughs> the <laughs> players <is, laughs> play make very good training. You, know. <laughs> you we follow, but you know it's part of football. No? <laughs> so that's the reason I talk. You don't need to try to talk when you think where you have a mistake. We make mistake together โน้แต่เราจะ unity correct together for coming Friday เพรเวลาผิดพลาดเกิดอะไรขึ้นเนี้ยมันพูดไปมันก็มันเท่านั้นแต่ว่าเราก็คือผิดพลาดผิดพลาดด้วยกันแล้วก็กลับไปแก้ไขข้อผิดพลาดแล้วก็กลับมาสู้ในวันศุกร์ต่อครับ That's reason because we Friday you have another another game you need to think win the game เพราะว่าวันศุกร์เรามีอีกเกมนะครับเพราะนั้นเราต้อง เตรียมตัวที่จะชนะในเกมตัดไปวันงนั้ง congratulation the player because you use many new players no for the young player for play นะเปลี่ยน player หลายตัวแล้วก็ Euro ที่เป็น Euro you use net นะทำให้ good job ใส่ net เข้าไปใส่ net เข้าไปแล้วก็น n ่เป็นส่ e นของเกมนี่ต้อง support พวกเขากันนะที่ o ุตบอ l นะ in that the he's you need to correct quickly ฟุตบอลครับเราก็ต้องกลับไปแก้ไขให้เร็วขึ้นครับ Concentration for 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 future and try win the game next game มีสมาธิใน อนาคตและก็เกมต่อไปเพื่อจะชนะให้ได้ครับอย่าบอกนต้องแน่นเรบออานที่เอนด์เนาะเหมือนที่เขาบอกเลยทุกครั้งครับผมว่าตอเด็กจังฮีจเนาะสุพอตเราจนจบครับดวมฟินิชดอปที่เพรสติ่งให้สิมเทชั่นสำหรับเกม ก็ยังคงฟินิชแล้วจบไปแล้วก็ยังคงทำเป็นแรงบันดาลใจให้เราในเกมต่อไปเลยขอบคุณมากเลยครับยูฮุปเดต์ next game t h มิคัมมิโ m e ฟอ m ์ซซูพพอร์ตออสฟอร์ยูทริกเก r ร์ทริปพอยนขอบคุณมากๆครับแต่ว่าก็หวังว่าให้เกมหน้ามาซัพพอร์ตเรามามาเชียร์เราในบ้านแล้วก็คว้าสามแต้มด้วยกันครับโอเคครับขอบคุณครับ